แล้วดูดูทุกคนดูครับดูครับดู นะฮะ ดูดูโอ้ จุกพุงจุกพุงจุกพุง ดู ทุกคนดู ดู โอเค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  ไปไหนไปไหน โอเคโอเคทำต่อทำต่อไป โอเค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 ไม่ไปมานี่มานี่มานี่มา มานี่มานี่ โอเคโอ้มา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  ดูดูดูทุกคนดู อะไรขนาดนั้นนะ อะไรขนาดนั้นนะครับฮะดู ดูดูดู จุกพุง จุกพุง ฮะ มาลาทุกคนก่อนเร็ว ไปแล้วนะดูดู ดู ดูดู
โอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยมองหางตามองตา เจ้าใช่ไหม ที่วันนั้นสบายจนยกขา
เนี่ยแหละตัวนี้แหละ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อุ้ยหลับตาให้ด้วย เอาอีก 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 น้องไม่ชอบให้เกาตรงนั้นเปล่า โอ้โห
ชอบดูเลย
โอ้ยกขาเลย โอ้ตายแล้ว อ่ะขอเช็ด รีบกาวน้องสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ระวังระวังทำไม่ดีมันหมุนตรงกลาง อย่าตบหัวพอนะ
ตัวนี้ตบเก่งนะ
โอเคปะลาทุกคนดีกว่าปะ
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อน
มาเอา
อุ้ยน้องมาอ้อนเขา
อันนี้
อ่ะบ๊ายบายทุกคน มันทำยังไง
ถือไปก่อน ไม่ต้องกลัว
กลัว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 
ไม่ต้องกลัวมานี่อย่าไปกลัวมัน
อ่ะฮะ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีแป๊บนึงนะ มีธุระนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ดูไลฟ์กันวันนี้นะครับ
ยังไง
แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเรามีสัญญาณนะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์นะครับตอนถึงดอยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาดูไลฟ์กันเราฝันดีราตรีสวัสดิ์ใครที่ทำงานอยู่ก็สู้ๆนะครับส่วนใครที่เดินทางก็ขอให้ enjoy กับทริปนะครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย อ้าวเป็นยังไง
ติ๊กกี้ติ๊กกี้มู เอ้ย เย้ย เย้ย ว้าว
เฮ้ยระวังระวังมันเอาไปแล้วอ้าวหลุดแล้ว อยู่ประกอบใหม่อยู่ประกอบใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เขาบอกมีคนคอมเมนต์ว่าแมวหรือหมูหมูนะครับอันนี้ไม่ใช่แมวนะฮะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้
มา มุมนี้ดีมุมนี้ดีมุมนี้ดีอยู่
ตกทีเดียวก็หลุดแล้วนะเนี่ย ตอนนี้อ้วนมากค่ะ5 กิโลกรัม
อย่าให้มันดึงนะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
หลุดอีกแล้วประกอบใหม่
เก้าเหมือนมา เก้าเหมือนมา เนาะ
อยู่หลายวันไปเที่ยวไหนมาบ้างไม่ได้ไปไหนเลยครับทุกคน
โอ๊ยทำไมเล่นนั่งท่านั้นอะเบบีดู เบบีทำไมเล่นนั่งท่านั้นอะ
ไม่รู้ว่าท่า
เหมือนยืนเลยอะ
ใช่ท่าชิลของมัน
มันยืนสองขาเลยอะเขาชอบนั่งท่านี้ค่ะทุกคน แต่แป๊บเบบถุงมือวิ่งมาตบนะ
ไม่หรอกอะ
เอามาโชว์ช้าๆหน่อย ไม่ใช่ช้าๆน้องเป็นผู้หญิงนี่
ทุกคนครับซื้อสินค้านะครับอย่าลืมเก็บคูปองกันนะครับทุกคนครับผม
หนูรู้สึกว่าถุงมือยิ่งโตทำไมยิ่งเหมือนผู้ชายคิดว่าเป็นผู้ชายตลอด
จะได้ส่วนลดกันนะครับ อ่าฮะ
ไก่หลุดเองแล้วแบบนี้เขายังไม่ทันตี
ต้องเจาะลงไปลึกๆค่ะ
ดูเจาะจนมันพูนหมดแล้วมั้ง
ไม่ใช่
มันเป็นโฟมนี่ ถุงมือจ๋า ตกใจหมดเลยค่ะ อันนี้ เอา ได้ไปแล้วอ่ะ
เอาเก็บไปอีกแล้วอ่ะ
ถุงมือขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวขอซ่อมแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว
สั่งเซ็ตของขวัญเรียบร้อยแล้วค่ะรอรับค่ะขอบคุณมากครับผมพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับใครที่สั่งสินค้าวันนี้นะฮะพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับอีก1วันสินค้าถึงนะครับไม่เกิน2วันนะครับเต็มที่
น้องชอบไปหลบอยู่ต้นคริสต์มาส
นะครับผม ฮะ
น้องชอบไปหลบอยู่ต้นคริสต์มาส
ไม่มันรอจ้องอยู่มันจ้องไอตัวของเล่นอยู่
ไม่รู้เปิดไฟได้หรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ไฟได้ One two
เฮ้ย
ตกใจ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 
มาแล้วมาแล้วมากันเต็ม
บินไปละบินไปละน้องบินไปละ
โอเคให้น้องๆพักกันนะครับทุกคน3 ทุ่มแล้วนะฮะมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวเราติดตามนะครับ จะได้เจอกันไหมแต่ถ้ามานั้นจะประมาณ1 ทุ่มนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูไลฟ์กันวันนี้นะครับทุกคนขอบคุณที่อุดหนุนกันนะครับแล้วส่วนใครที่อยากซื้อเซ็ตของขวัญนะฮะอย่าลืมนะกดลิงก์หน้า bio นะครับมันจะมีช่องทางการซื้ออยู่นะครับผมเราพูดไม่ได้เดี๋ยว AI จะแบนเราอีกนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเราขอตัวพักผ่อนกันก่อนนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน Merry Christmas อีกรอบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ